เพราะว่าเดือนสามแต่ละปีนี่เอ็ดกูปีเด้อพี่น้องเอ้ยตามนี้นะ แต่ส่วนที่เหลือก็ให้ลูกกินพี่น้องเอ้ย
คือหัวน้อยเนี่ยเป็นแต่แซ่บนี่
ปอน้อยพี่น้อง ก็แห้งอีกพี่น้อง เสือพาพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
ชม
นี่กับเงินเพิ่นถ้วยมันส้มลงพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิร์สุขุสุคนเนาะ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่พังลาวแล้วก็พี่น้องอยู่พังไทยรวมพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะ แล้วก็สบายดียามสายๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กาแม่น้องแตนกาสิพาพี่พาน้องไป ไปหาห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้แม่น้องแตนก็ไม่ได้ไปหาอยู่หากินนะเพราะว่าวิทยาไปนะตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ได้ไปห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ยห่อข้าวต้มว่าเยอะข้าวหวานนะเพราะว่าเดินสามนะแม่บ้านแม่น้องแตนประเพณีบ้านแม่น้องแตนนะพี่น้องเอ้ย ว่าเดินสามเอาไม้สามคำมาต้องห่อข้าวต้มเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นสองคำนะมื้ออื่นเป็นมื้อสามคำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าห่อข้าวต้มแบบอันเอ็ดข้าวหวานจกข้าวพี่เลยนี่นะหา สู่ผู้ใหญ่กินนะเพราะว่าเวลาขึ้นเฮินนะพี่น้องเอ้ยตอนประมาณนั้นแหละ กะแม่น้องแตนก็ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ไปห่อข้าวต้มก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนที่แม่น้องแตนจะไปห่อข้าวต้มก็กะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้แม่น้องแตนเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันเพื่อเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแตนด้วยเพื่อได้มีกำลังใจคลิปต่อไปเนี่ยตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ไปห่อข้าวต้มก่อนเพื่อห่อข้าวต้มแล้วล่ะแม่น้องแตนจะไปหาอยู่หากินนะเพราะว่าไปหาตึกป่าพี่น้องเออเพราะมาซื้อผ้าข้าวมื้ออื่นเช้านะ ว่าแม่น้องแตน ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้เต็มมัน เข้าอยู่ห่อข้าวต้มนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีในโถเนาะ เสิร์เฮาดีหอมเอาเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้ห่อก่อน เสิร์ฟหน่อยโถหามเอาเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเดือนสามแต่ละปีนี่เอ็ดกูปีเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะห่อก็เอาก็ไม่ค่อยหลายพี่น้องพอได้เอ็ด ข้าวหวานนี่นะ แต่ส่วนที่เหลือก็ให้ลูกกินพี่น้องเอ้ย ลมเท่ากันแห้งมันก็ ลมแห้งอะไร ตอนนี้แกไม่ต้องแต่งก็ได้ห่อแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่านับเบิ่งกับ สิบเก้าโคมนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหน่วยโทมันหมดนะเดี๋ยวเอาเสื้อคู่ไปเสก่อนพี่น้องเอ้ยพอเสก่อนนี่พี่น้องยังต้มได้ อืมเสื้อคู่แล้วเราก็แม่งแต่งก็ได้ไปเอาน้ำเสื้อก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แม่งแต่งก็ได้เชื่อน้ำก็พี่น้องเอ้ย ว่าเสื้อจนโทมนี่เนาะ เสื้อจนโทมนี่เพราะว่าถ้ามันมีโทมก็คือว่าละเขามันมีไหนมันมีคุยนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็แม่งแต่งก็ได้หาเครื่องไปหน้าไปหาตึกป่าก็พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ ตอนนี้ก็ได้ถอยรถออกไปหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาตึกป่าก่อน ไปหมดทุกคนเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แกไม่ต้องแตนก็ได้มาฮอดหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยมาสิเห็นว่าเงินตึกอยู่ ว่าถ้าไปถามเพิ่นว่าสิได้บ่ อันนี้มาเงินเพิ่นมาตั้งแต่เช้านี่พี่น้องเอ้ยได้บ่มาเงิน บ่ได้ เพราะว่ามันหนาวพี่น้องอากาศมันก็เย็นนะมื้อนี้นะกะ ตอนนี้แกไม่ต้องแต่งก็ได้กางจิลุงก่อนพี่น้องเอ้ยขาจิลุงแมงแต่งก็ได้เอามาแล้วนี่ จิลุงก็เดี๋ยวกางก่อน แต่กะจิลุงแมงแต่งก็ได้เอาลงน้ำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย กะแมงแต่งยอก็ได้สองโตพี่น้อง กะแมงแต่งคือว่าเรามีขากล้องพี่น้องเอ้ย ขากล้องแมงแต่งหักนี่ละ หักดูหักดัน ขาน้อยนะก็เลยหักพี่น้องเอ้ย ได้ปลาขาวน้อยตัวนี้เดี๋ยวลงกันเลย ตอนนี้กะบ่เงินเพียงก็ได้ปลาเพราะว่าเงิน ปลากินหญ้าถึงแหบ่เงินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ได้อีกตัวนึงแล้วเนาะตัวที่สองพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ คุณนะตัวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่งแต่ก็เอาไปเสื้อคู่ก็พี่น้องเอ้ย ตัวนั้นก็ได้ตัวนึงพี่น้องเอ้ยนี่ ตัวที่สองพี่น้องเอ้ยนี่ก็ เดี๋ยวแม่น้องแต่ก็ลงไปย่อจุลุงอีกก่อน มาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่งแต่ก็ได้ย่อก็พี่น้องเอ้ย โอ้ มาไปไหนก็เนาะ ไอ้ตัวนึงพี่น้องเอ้ย แต่ยังก็ไม่ได้ ได้สองตัวพี่น้องเอ้ยอันนี้ ปลาน้อยแล้วก็ ปลาตองพี่น้องเอ้ย ปลาตอง ก็ได้หลายตัวตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะบ่เงินเพิ่นก็แก่แห่กับอัน น้องมดเพิ่นกินนี่พี่น้องเอ้ย ได้ปลาเพิ่ม
ดุกสองตัว
ปลาดุกสองตัวพี่น้องเอ้ย
หอยเชอรี่ก็มี
หอยเชอรี่ก็มีพี่น้องเอ้ย
โอ้
นี่ ปลาดุกพี่น้องเอ้ยนี่ ได้สองตัวโอ้
ตัวเยอะเนาะ
ตัวนี้ตัวเยอะอ่ะไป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  เพราะว่าเงินเพิ่นหางเงงมันพี่น้องเอ้ยอย่ามันปักนะ ปักแล้วก็เจ็บเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำคอนนะ
นี่แม่งแต่งก็จับตัวนี้ก่อน
อร่อยครับ
หอยเชอรี่ก็มีพี่น้องเอ้ยฝ่ายแมงแตนนะ ตอนนี้ก็ไปเดียวยาแล้วพี่น้องตึกปลานะเพราะว่าหนาวพี่น้องเอ้ยก็ มันไม่ค่อยถึกเนาะเพราะว่าบ่เงินตึกแหแมงแต่ก็ได้มาพิงไผ่กิน เงินมะขามก็พี่น้องเอ้ย เงินมะขามก็ มันหนาวแห้งพวกพี่น้องเอ้ย คือปลาใหญ่แล้วบ่ มันมาถือป่าพี่น้องเอ้ยว่าได้บ่ หืม <laughs> ได้บ่อืม ปลากินยาพี่นะเออหอยก็มีไง
หัวน้อยเนี่ยเป็นแซ่บ
ปลาน้อยพี่น้องเออเก็บก่อน แต่พอตัวน้อยพี่เราขึ้นมากินนี่พี่น้องเอ้ยปลานิ่นนะอืมหั่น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  ตัวใหญ่ตัวพี่น้องเอ้ย เป็นแต่เจนนะข้าวปุ้นนี่ อืม เจ้ากินมาแน่ล่ะ เจ้ากินพะนะ
กินกาม
กินกาม กินกับบังเงินเพื่อก็ลงน้ำพอตัวน้อยนะปลาพออีละฮะ ไปสิ ไปสิแต้มได้อีละพี่น้องเอ้ย ว่าแม่งแต่ตึกก็ยากตึกว่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันตึกเป็นมีได้นะเฮิงได้ต้นนึงนะแม่งแต่ก็เลยยากเพราะว่า พุ่นนะ ไปสิแต้มพุ่นนะ มึงเงินไปต่อยละ ตอนนี้ก็น้องพลอยมานี่เพิ่นมาเสื้อนะมาเสื้อน้องพลอยมานี่
ต้องแต่ดิ้นเก่ง
ตอนนี้อยู่เทง
สบายดีไปล
อ่ะสบายดี
จึงจึงจึงป้า
ุง
สบายดีป้าลุงเจ้ากินข้าวง่ายนะบาลา
แม่แม่เอานี่ให้
ยัง
ยัง ยังละกิน ถ้าละกินข้าว
ที่อดเขา
ฮะ
อดเขา
อดข้าว
อืม
อดไอ้พวกนะ
อดล่ะ
เฮ้ย
กินแล้ว นี่บ่
เจ้าเอ็ดพลา
ตุ๊ปู
คือปู่
กินน้ำมา
สบายดีป้าลุงเนี่ย
ปะตู
สบายดี
ไป
ป้าลุงเอ้ย
ปะตุงเอ้ย
ขุดปูเด้อ
ตุ๊ปูเลย
เออขุดปูเด้อ
ตุ๊ปูเดียวเลย
ขุดปูแล้วเด้อ เอ้าเสมถือแม่ได้
ฮะ
เสมถือแม่ ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้อัน ญาติตึกป่ากับพี่น้องเอาเงินกับญาตินะแม่น้องแตนก็ได้มากิ้วอันมาส้มเงินก่อนเพราะว่าเงินเพิ่นต่อยเว้นนะพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็ได้มากิ้วนะเพราะว่าเอาเงินเพิ่นมาตั้งแต่เช้าเนี่ยมาตั้งแต่เช้านี่ก็ตอนมาส้มแล้วก็ตึกป่าพี่น้องเอ้ย ก่อนที่ค่อยมากะ เงินต่อยแล้วแล้วนะตอนนี้ค่อยกะเฮ้อพี่น้องเบิ่งมาส้มพุ่น บาละน้อยเพิ่นยืนเบิ่งอยู่ ย้ำมันพบบาลา อืมเดี๋ยวมาส้มเงินเพิ่นกันพอดีเลยพี่น้องเอ้ยมาเสื้อนึ่งป่านะ แล้วออดแต่ไหมกับพี่น้องโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เพราะยามันใต้ขึ้นนะพี่น้องเอ้ยแมงแตงก็ได้เนี่ยมันเงินเพิ่นก็ได้ เอาโพสเซอร์เนาะ ตัวแล้วไม่ต่อยก็เจ็บพี่น้องเอ้ยกูครบ ครบแห้งอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแมงแตงก็ได้ชอบส้มเสิร์คู่ก็พี่น้อง อ่าตัว อันนี้ก็ได้กิ้วก็พี่น้องเอ้ย อืม แหม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตอนนี้ก็ได้กิ้วแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมาส้มก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยพอดีเลยหนึ่งเสือน ป่านะ
แม่ได้ฉลาม
แม่ก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะน้ำมันหลายเนาะ เดี๋ยวแม่นี่น้ำมันก็ ตอนนี้แกป่าก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ปลากินหญ้าก็สี่โต แล้วก็ปลานิ่นตัวนึงแล้วก็ปลาอันนี้พี่น้องเอ้ยปลาสูดบ่ ปลาปุกนะ เดี๋ยวปั่นด้วยสนุกกับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กาปั่นปลาแล้วแล้วกาเฮ้ยพี่น้องเยี่ยมเมืองปลาว่าสิได้หลายสำเร็จพี่น้องเอ้ยปั่นเดียวแล้วก็ผู้ชมก็ครบพี่น้องเอ้ยไต่งุ่มเงียนแถว อันนี้เป็นปลาของค่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปลานิ่นนี่สนุกเป็นทุกคนนะเพิ่นมีเอาเพิ่นเอาปลาแต่ปลากินหญ้าพี่น้องของค่อยกับปลากินหญ้าบ่เงินเพิ่นตึกก็ได้สองตัวพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สนุกเพิ่นกับปลากินหญ้าแล้วก็ปลาปุกสองตัวปลากินหญ้าสองตัวพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วแล้วก็ปั่น ซ้ำเดียวพี่น้องปั่นซ้ำเดียวนะ กับแม่งแตงก็ได้ปลากินหญ้าสองตัวเนาะ สนุกกับปลากินหญ้าสองตัวคือเดียว เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้มือก็พี่น้องเอ้ย พอปั่นปลาแล้วแล้วก็ไปเดี๋ยวมือก็พี่น้องเอ้ยก็มือพอแม่งแตนอยู่เพื่อนพวกเราพี่น้องว่าเอ็ดกินแล้วเลิกกันเนาะ ก็มือหาให้อยู่ให้กินก็พี่น้องตอนนี้ก็ เคยจะขำแล้วเนาะตอนนี้ก็แม่น้องแตนก็ได้มาฮอดเทินแล้วเนาะ ก็แม่น้องแตนก็หาเอ็ดอยู่ให้กินก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามมันขำเนาะตอนนี้ก็ ตะเวนก็สี่โมงกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เอาปลาเอาเสือกระสาบกับพี่น้องเอ้ย ปลาที่หามากันนี่นะ เพราะว่าแม่น้องแตนจะนึ่งอันเสื้อไข่มันส้มเนาะ เพราะไม่แต่ขี้ดินนะพี่น้องเพราะว่าล้างก่อน อันนี้ก็มเงินเพิ่นได้ซอกเก็ตพี่น้องเอ้ยซอกเก็ตมันออกนะเพราะว่ายามันขาวนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าจุสองตัวยังมาทะละซอแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่เงินเพิ่นสาซออัน เก็ตปลานิลก่อนพี่น้องเอ้ยปลานิลก็โตพักใหญ่นึง ถ้าซื้อน่ะได้บโลนึงเมินเท่านะ
โลสองโลบ่ได้ปลาอะไร
อืมอืม
โลปลาย
ถ้าซื้อน่ะ หกเจ็ดสิบพันไปได้พี่น้องถ้าซื้ออยู่อันเมืองอะนะ แต่ว่าภายแม่น้องแตนก็ได้มีอยู่พี่น้องคือว่าละตึกอะห้าได้ห้าบ่นะ อันนี้ก็บ่เงินเป็นใส่ขี้พี่น้องเพราะว่าบ่เงินเป็นคนเอ็ดนะแม่น้องแตนไม่ได้เอ็ดดอกเพราะว่า บ่เงินเอ็ดแซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นปลากินหญ้าพี่น้องเอ้ย
มีขี้
ฮะ
มีไข่
ขี้บีลายไข่บ่ลายไข่เด้เด้ไข่ ไข่ปลานิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม มีไข่
อยากกับไข่นะ ปลาตัวมันส้มเขาก็ได้ถ้วยหนึงพี่น้องเอ้ยพอดีเลย เป็นแต่แซ่บแล้วไข่มันส้มก็หา เดี๋ยวมาเบิ่งเบิกบ่เงินเพิ่นปรุง ป่าพี่น้องเอ้ย ว่าบ่เงินเพิ่นก็หั่นแล้วแล้วนะ เสียเป็นโน่พี่น้องเอ้ย หากับเสื้อเขาเบอร์ เสื้อผักพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ผักกระเทียมแล้วก็หัวจิเคอเนาะเสื้อเฮาเดี๋ยวมาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลา ผักกะแบบมันเป็นดอกนะแมงแตนได้หักเอาดอกมันพี่น้อง ปลาปลาสักตัวปลาสามตัวเนาะ
สามตัว
ปลาสามตัวได้เครื่องกระซ้ำเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปลานี่กะต้มใหญ่นั่นกับปลาเคนยาแล้วก็สองตัวตัวนี้ใหญ่ทั้งพี่น้องเอ้ย
ชม
นี่กับเงินเพิ่นห้วยมันส้มลงพี่น้องเอ้ยไข่มันส้มนะไข่มดแดง แม่น้องแตนนะมักคำ ภาษาพุทไทยเอิ้นว่า ไข่มันส้มเนาะ จงไว้ให้ลูกอันนั้นกับพี่น้องเอ้ย หนึ่งป่าซื้อไข่มันส้มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่เงินเพิ่นก็ เยอะมกนะ สีมือมีแต่สีมือบ่เงินได้พี่น้องเอ้ย พอละ
ที่จะมอง
สูตรบ่เงินพี่น้องเอ้ย แล้วจุกหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยแม่งแต่งก็ได้ไปซื้อมวยก่อนเพราะว่าจุกแล้วแล้วก็ได้เอาซื้อมวยเลยนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าการจะกินข้าว อืมมกที่สองพี่น้องเอ้ยว่ามันสิได้สักมกเนาะเต็มมวยนี่บ่ เพราะว่ามกเงินเอ็มมกใหญ่พี่น้องเอ้ย ได้สองมกก็ยังหลายเติบพี่น้องเอ้ย มกที่สาม ที่สามมกพี่น้อง ก็ยังคงก็สามคือเก้าพี่น้องเอ้ย เขาว่าเดินสามกินบ่กินบ่บกจกบ่ลงพี่น้องเอ้ย ก็เดินสามเอาไม้สามคำบ้านแม่น้องแตนนะเคยเอ็ดเนาะ เคยจกข้าวจกหนำพี่น้องเอ้ยซื้อพุ่นไหพุ่นหน้าได้พี่น้องเอ้ย มือจบมืองาม เพราะว่าปีนึงมีครั้งนึงนะ เพราะว่ามื้ออื่นเสาร์พุ่นละยังไงซื้อพุ่นหน้ากันพี่น้องเอ้ย เอาขี้แกบมาซื้อนะ แกบมาซื้อตามมันแจให้แจหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ละปีมันได้เอ็กคู่ปี ตื่นแต่ลุกลุกแต่เช้าพี่น้องเอ้ยไปหาพุ่นหน้าไปหาพุ่นมาเสิร์น กลางหน้านะนะ ตอนนี้ก็มกปลาก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเต็มมวยพอดีเลยนะกะแม่งแต่งก็ได้หาปะตองปกก็พี่น้องเอ้ย ก็ไม่ได้นับเลยพี่น้องเอ้ยลืมพร้อมลืมนับ เดี๋ยวออกมาพลันยังนับเบิ่งว่าสิได้สมกพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เอามวยไปค้างก่อน เดี๋ยวแม่น้องแต่งก็ได้ ค้างมวยพี่ก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอ็ดตั้งแต่ดนเนาะหากะแล้วนะ เดี๋ยวแม่น้องแต่งก็ไปหาพม่อมากึดกับพี่น้องเอ้ย ว่ามันเต็มมวยพอละ น้องแต่งก็ได้มาบกมวยกับพี่น้องเอ้ยสุกหรือยังเนาะ สงสัยสุกแล้วพี่น้องเพราะว่านึ่งตะหึงแล้วนะเดี๋ยวค่อยกะเฮือบ่เงินป่งก่อน โอ๊ย น้ำแห้งบ่ เอาออกบอกก่อนว่าสิได้จักจุกจุกน้อยก็หมู่จุกลาจุกลอยหมู่พี่น้องเอ้ยจุกจุกที่ท้ายนะ นึ่งจนน้ำแห้งพี่น้องเอ้ยจะชุกวิชุกนะ ไอ้ไอ้ไอ้เฮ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 ้ ยังอยู่บ่ โอ้โหฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไม่รู้แล้วมันหอนพี่น้องเอ้ย มาหาตอนยุกโอ้ก่อน เลยบอกเลย จุกนี่แล้ว ตอนนี้ก็ได้ เอาออกมาตะมวยแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแมงแต่ก็ได้นับบ่ก่อนลืมนับพี่น้อง สองสี่ หก แปด สิบสิบสองมกพี่น้องเอ้ยสิบสองมกนะเดี๋ยวแมงแต่ก็ได้ขวาสะโทยก่อนเพราะว่าลูกก็อยากกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็คืออันบอกเงินเป็นคว้าออกพี่น้องเอ้ย
ที่เราหก
ตอนนี้ก็มกปลาตะคอยก็ได้แล้วเนาะ ก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวอันแรกน้ำเดียวเนี่ย อันมกปลากินหญ้าเสื้อไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แมงแต่ก็ได้ลงมือแล้วพี่น้องเอ้ย
แถบเด็กนักมาแน่ครับ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อลุง
ส่วนในปลาลุง
กินข้าวกินข้าวเด็กได้พ่อลุงเสื้อเสื้อไข่แดง
นึ่งปลา
อืมปลาเสื้อไข่แดง
น้องพลอยมานี่ชวนปลาลูกกินข้าวพี่น้องเอ้ย น้องพงศกรนี่ใช่
เฮ้ยวะลุง
น้องแตนนี่ใช่
เข้าไป
ส่วนใน
เลิกของเขา
ปลาลุงเอ้ย อันนี้เป็นขี้ปลาพี่น้องเอ้ยไข่มดแดงเนาะ ก็คือว่าละ หนึ่งปลา เจ้าคือมีต้องช่วยหน้าพี่น้อง อืม อืม อืมก็เป็นควายเลย
น้องชมชม ช่วงสอน
อืม
หวย หมิงนะมันกินขี้ควาย ควาย
ไหนไปเถอะ
จับ เดี๋ยวมาล่ะเดี๋ยวนะ
เพราะว่าตอนนี้กาพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็ได้กินข้าวแรงยาเนาะ กะคลิปนี้กะเอาซ้ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพอกันไหมแม่น้องแตนกะขอขอบมุกขอบเจอหลายๆที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนตลอดมาเนาะแม่น้องแตนกะขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เลิกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆกะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อได้มีกำลังใจคลิปต่อไปเนี่ย